รางวัลเพลงประกอบแห่งปี MF1 รักเอ๋ย ละคร พนมนาคา โดยธงชัยแม็กอินไต MF2 ภาพสุดท้าย ซีรีส์ Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืม โดยวิลเลียมจักรพัฒน์ MF3 ข้ามเวลา ละคร พรหมลิขิต โดยวิโอเลต วอเทีย MF4 ที่เดินทางกลับมา ภาพยนตร์ธี่หยดโดยกานต์ เดอะพาร์กินสัน MF5 ยินดี ละคร มาตาลดา โดยซาร่า ซาโรล่า MF6 ยื้อ ภาพยนตร์สัปเหร่อโดยปรีชา ปัดภัย MF7 รักแรก ภาพยนตร์ รักแรกโคตรลืมยาก โดยนนทนนท์ MF8 ลั่นทม ซีรีส์หอมกลิ่นความรัก โดยค็อกเทล MF9 ร้องไปกับฟ้า ภาพยนตร์ โฟคิง 2 โดยแหลมสมพล featuring ดีเจอราด MF10 แสงระวี ภาพยนตร์ ดับแสงระวี โดยซีนุนิว ร่วมโหวตร่วมเชียร์ดาราศิลปินที่คุณชื่นชอบ ด้วยการพิมพ์รหัสศิลปิน แล้วส่งข้อความผ่านระบบ SMS มาที่หมายเลข 4689988 โหวต1คะแนนครั้งละ 6 บาท หมายเลข 4689666 โหวต10 คะแนน ครั้งละ 60 บาท และคูปองบิ๊กโหวต1ใบโหวตได้ 50 คะแนน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook MAYA TV เปิดโหวตพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 15 กันยายน 2567